ต่อไปนะคะ เราจะกรีดมีดขึ้นไปนะคะ อันนี้ zygomatic arch นะคะอาจารย์กรีดมีดแล้วนะคะ นี่คือกำลังตัดกล้ามเนื้อ temporalis muscle นะคะนะกรีดแนวนี้เสร็จนะคะ กรีดขอบด้านหลังค่ะ ต่อไปกรีดที่ขอบด้านหน้านะคะ เมื่อกรีดแล้วก็ค่อยๆยกกล้ามเนื้อขึ้น เนี่ยนะคะ ก็จะเปิดให้เห็นส่วนที่เป็น temporal fossa แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตัดที่ masseter ละ กรีดที่ด้านล่างของ zygomatic arch นะคะ นี่นะคะ พอกรีดได้แบบนี้นะคะ ตัดที่ขอบหน้าค่ะนะ แล้วก็ตัดที่ขอบหลังนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตลบกล้ามเนื้อขึ้นมานะคะ ก็นี้ก็จะออกมาจากส่วนของ masseteric fossa นะคะ